ทุกคนเราออกจากวัดหน้าพระเมรุถูกไหมตรงนั้นจะเป็นกรุงเก่าชาวเวเลอร์ล็อตที่พักที่น่ารักมากไปประตูแห่งกาลเวลาก็ประมาณกิโลเดียวจริงๆเดินได้เลยเราออกมาตรงนี้เป็นสะพานหน้าวัดถูกไหมทะลุนี้ก็เป็นพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์เห็นไหมฮะ นี่เข้าไปตรงนี้เป็นวังหลวงที่พม่าเผาราบคาบเราเดินมาทางเนี้ยถ้าเกิดเราไปตรงนี้ไปตรงนี้ก็จะเป็นวัดธรรมิกราชนะทุกคนแล้วก็โอย่างเนื้อเกาหลีถูกไหมย่างหมูเกาหลีย่าง โอย่างเกาหลีทุกคนแต่ก่อนจะถึงโอย่างเกาหลีตรงนี้หาต้มเลือดหมู ของป้าแอลเหรอชื่ออะไรสักอย่างป้าติ๋วป้าแอลนี่ทุกคนจากแม่น้ำลำธารวัดกุดีทองเห็นหลังคาเนี่ยอย่าง วัดกุดีทองสามารถข้ามสะพานตรงนั้นไปได้เลยทุกคนนะครับนี่ฮะที่เผาโยนเผายับเลยต้นพุทธทรงพุทธาจำได้ไหมเป็นต้นไม้ประวัติศาสตร์ทุกคนจากนี่ฮะ ต้มเลือดหมูคุณติ๋วทุกคนจะมาอุดหนุนไหมไปไหมลองชิมดูไหมฮะ เนี่ยเดินไปตลาดหัวรอก็ได้ก็จะผ่านวัดสุวรรณาวาสที่สวยงามมากวัดเสนาสนารามวรมหาวรราชวรวิหารเป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกแล้วก็ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นวัดราชบพิตรก็จะเป็นคาเฟ่ที่ปังดีที่สุดก็คือ โบราณนะฮะโบราณคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทโอ้โหเมื่อวานไปมาทุกคนจ๋านี่ฮะ ไปวัดศรีโพก็ได้วัดหน้าพระเมรุวัดเชิงท่าถึงกันหมดเลยแล้วก็จะเจออย่างนี้ฮะทำเลทองมาก เห็นไหมมีรถรอบเมืองด้วยทุกคนจ๋าไปถึงรถไฟเลยนะลงจากรถไฟนะฮะ ลงจากรถไฟก็ถึง นะฮะนี่ฮะ ข้ามนี้ได้เลยทุกคนจ๋าบางคนขับรถมาเองหอมาก็โอ้ตายแล้วพุทรา นะฮะ พุทราทุกคน พุทราลูกเยอะมาก นะฮะ ลูกเยอะมากเลยทุกคน ขายดีนะฮะทุกคนจะหมดไวถ้ามาสายนะฮะ นี่ร่มรื่นมากทำเลทองเห็นไหมไปวัดกษัตริยาก็ตรงไปถนนใหญ่นี้เลยนะฮะเลี้ยวขวาก็วัดเชิงท่าได้วัดหน้าพระเมรุย้ำอีกทีทุกคนจะได้ไม่งง นี่ฮะ เห็นไหมเรากินกันตรงหน้าวังหลวงที่พม่าเผาเราก็จะเห็นวัดพระศรีสรรเพชญวัดมงคลบพิตรอยู่ตรงนี้ซึ่งตรงเนี้ยเราตัดถนนเข้าไปย้ำอีกทีหนึ่งก็จะเป็นพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์พระที่นั่งศรีสรรเพชญนะแต่ถ้าวัดพระศรีสรรเพชญอยู่ตรงนี้ นี่พระที่นั่งศรีสรรเพชญถูกไหมฮะแล้วที่เห็นศาลาส้มๆตรงกลางนี่สร้างขึ้นมาใหม่ในยุคหลังนะฮะ รัชกาลที่6ไหม6หรือ7หรืออะไรเงี้ยก็มาสร้างอีกทีคร่อมกับอันเดิมที่ถูกเผาไปแล้วก็ตรงนั้นก็จะไปก็เป็นพระที่นั่งบรรยงรัตนาซึ่งสวยงามมากขนาดพม่าเผายับเลยทุกคนนะฮะ เห็นไหมฮะอย่างนี้เป็นสะพานข้ามไปก็วัดหน้าพระเมรุ โอ้ลูกค้ามาตลอดมาทำเลทองย้ำอีกทีหนึ่งทุกคนนี่คือวังหลวงนะฮะเมืองหลวงเรากรุงศรีอยุธยาสมัยนั้นนะฮะก่อนจะเสียกรุงก็จะเห็นแบบโอ้สวยเหมือนเป็นวัดพระแก้วทำนองนั้นเลยทุกคนนะฮะแล้วก็นี่คือเผาเป็นเสือแต่ซากย้ำอีกทีหนึ่งยาเนี่ยฮะมีทางรูๆเข้าไปเนี่ยเดินจะเห็นพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์ตรงนี้เลยแล้วก็ไปอีกนิดนึงก็พระที่นั่งบรรยงรัตนาถของในหลวงพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระตรงนี้เป็นวัดธรรมิกราชทะลุงานมรดกโลกแล้วก็ตรงข้ามกับวัดธรรมิกราชก็จะเป็นโอย่างเกาหลีฮะทุกคนซึ่งรสมากบอกต่อสิ่งดีๆเดินไปตรงนี้ก็เป็นวัดหัวรอย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะนี่ร่มรื่นใต้ต้นพุทราฮะอุ้ยหมาน่ารักมากเลยทุกคนจ๋า นะฮะ เลิศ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  เห็นไหมฮะลูกค้าเพียบ ฉะนั้นมากรุงศรีอยุธยาเนี่ยต้องไม่พลาดอะไรที่ดีๆตามรอยช่องนี้ได้เลยทุกคนอาทิตย์หน้าเราจะไปเชียงใหม่ฮะไปสัมผัสเก็บความหนาวมาฝากทุกๆคนนะฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะ ริมคลองริมแม่น้ำกันตรงนี้เลยแม่น้ำที่อยุธยาก็จะเป็นแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรประมาณนี้ฮะทุกคนจ๋า เรานั่งตรงนี้เลยฮะมือถือมี2เครื่อง YouTube มี2ช่องนะฮะฝากบอกต่อสิ่งดีๆด้วยโอ้ลูกค้ามากันใหญ่เลยดูสิทุกคน ตรงนี้ก็จะมีรถรอบเมืองวิ่งไปจนถึงวัดไก่ตรงไก่เตี้ยเลยทุกคนวัดชัยวัฒนารามอะไรอย่างเงี้ยฮะใครไม่ขับรถนะฮะก็ไม่เบียดเบียนมลพิษต่างๆนะฮะไม่เป็นมลพิษพูดกันตรงๆเลยเนี่ยฮะรถพุทราสูงใหญ่มาก ทำเลทองมากๆค่ะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆก่อนใครไหว้พระวัดศรีโพวัดกลางคลองสะบัวหลวงพ่อทันจงทันใจหลวงพ่อขนมต้มอะไรเงี้ยหลวงพ่อเพชรขนมต้มก็สามารถไปทางนี้ได้จะผ่าน กรุงเก่าทราเวลเลอร์ลอจที่พักที่ดีที่สุดต้องบอกว่าดีที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ไหมไปพักมาแล้วบริการดีล้ำเลิศความเป็นส่วนตัวสูงมากนะฮะก็คืออยู่กันแบบเงียบๆสงบนะจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ใครอยู่มันแต่ก็เป็นมิตรค่ะทุกคนจะไม่หยิ่งเจ้าของสุดยอดเจ้าของก็มีน้ำใจไมตรีทักทายยิ้มแย้มจริงใจค่ะ อุ๊ยมาทริปนี้มีแต่ความจริงใจเพราะถ้าเกิดเราเดินไปตรงหน้าวัดบ้านราชบูรณะก็จะเจอโบราณคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทที่ดีที่สุดทำเลดีอาหารเมนูเลิศมากๆฝรั่งแน่นๆเลยทุกคนตอนเที่ยงๆถ้าไปทุ่งเที่ยงๆนะคนจะเยอะมากเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวไปทุกคนนะฮะ อย่าลืมมาเที่ยวอยุธยานะลงรถไฟมาก็จะสะดวกมีรถสองแถวผ่านอ้อมนี่ตุ๊กๆอยุธยาหน้าตาเป็นแบบนี้จ้า